สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุ เทพนิมิตพยากรณ์นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม นะครับ รายการในรอบนี้นะ ก็สนับสนุนโดยท่านอาจารย์โอ นะ ผู้มาดูแลรายการ นะ กดแชร์ออกไปครับ คนละ 9,000 สวัสดีครับ คนละ 9,900 นะ 99 แชร์ นะ
สวัสดีค่ะคุณดวงเอพริลนะคะคุณนัทนะคะ คุณศิวพรสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้นะคะ 1กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู 2พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถาม กดแชร์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะ
มาแล้ว
แชร์แล้วค่ะนัดค่ะสิ่งที่หวังอ๋อยังไม่ได้แชร์เลยโอ้ลืมไปเดี๋ยวโอ้แชร์ก่อน
คือผมอยากจะได้
ทำไมเขาพิมพ์ถูกปะ
คือสิ่งที่หวังผมไม่ชอบคำนี้ผมชอบว่าถามอะไรก็ถามไปตรงๆเลยนะ
ลองดูด้วยดูโจทย์เขาว่าไง จันท็อปอยากให้ปรับเปลี่ยนอะไร
คือมันเหมือนกับเขาถามแบบลอยๆอ่ะสิ่งที่หวังไว้ในใจจะสมหวังไหมผมก็ไม่อยากตอบเพราะผมไม่รู้มันใหญ่มันเล็กขนาดไหนแล้วมันมีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่าไง จากหน้าไพ่ผมจึงไม่ขอตอบนะถ้าคุณถามแบบนี้ไปเรื่อยๆผมก็ตอบให้ไม่ไหว ผมต้องถ้าตอบอะบางทีผมต้องชัดเจนเพราะว่าผมไม่รู้ว่าคุณถามอะไรนะ
สิ่งที่หวังไว้ในใจจะสมหวังไหมเอามันอยู่ในใจนะเราก็ไม่รู้ว่าอะไร
ก็ไม่ตอบอะครับนะ
แชร์แล้วค่ะบิววันพรุ่งนี้สอบจะมีเกณฑ์ผ่านไหมคะ พรุ่งนี้สอบ
เนี่ยเขาบอกว่าพรุ่งนี้สอบจะมีเกณฑ์ผ่านไหมอันนี้คือได้รู้คำตอบชัดๆผ่านนะเก่ง มีความสามารถนะ คือใครก็ตาม
สิ่งอะไรคะที่หวังไว้บอกได้ไหมจะได้รู้ว่าจะสมหวังไหมมันมีเกณฑ์มันจะยังไง
ถ้าคำถามมันกำกวมมากผมจะไม่ตอบอะไรนะผมบอกแล้วนะผมจะเริ่มตั้งกฎแล้วนะคำถามกำกวมผมจะไม่ขอตอบอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า เหมือนกับไปให้ความหวังลมๆแล้งๆซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจริงเท็จขนาดไหน มาครับนะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามครับ
มีปัญหาอะไรก็ถามกันมานะคะ
คืออะไรที่มันถ้าเกิดว่าคุณหวังว่าจะได้สัก100 ล้านอย่างเงี้ยผมจะไม่ตอบแล้วเพราะว่าผมกลัวนะผมกลัวสิ่งนี้อ่ะมีคนถามเข้ามาไหม
อย่างเช่นแบบว่าจะถามว่า
เออ
100 ล้านจะได้ไหมอย่างนี้ค่ะ
เออ
เออแล้วจะสมหวังไหม
มันมัน มันเป็นสิ่งที่หวังอ่ะ
อ่ะนัดแชร์แล้วค่ะถ้าจำทำธุรกิจกับญาติช่วงนี้จะดีไหมคะ ไม่ดีเลยค่ะไม่ได้กำไรหรอกขาดทุน
ไม่ดี อืม อืม
ไพ่บอกว่าเขา ถ้าไปทำมาเงินฝืดนะเงินเราไม่ได้จะดีนะแบบว่า ฝืดมากอ่ะมันไม่ได้คล่องอะค่ะนะอืม
อืม
ไม่ได้รับความคล่องตัวเรื่องการเงินนะคะ นะไม่ค่อยดีนะบอกแค่นี้แล้วกันนะคะ ขอบคุณนะคะ
อะไรที่มันเป็นคำถามที่มันเราไม่รู้เราจะไม่ตอบ นะ
อย่างเช่นแบบเขาคิดในใจว่าเอ้ย เขาจะไปขายยารอบนี้จะสำเร็จไหมอะไรเงี้ย
เออจะไม่ดู
เออ
นะ
แล้วเราไม่รู้ว่าโอ้ยสำเร็จแน่นอนได้กำไรหมื่นล้านอะไรเงี้ยแบบ
เออ
โอ้ยมันไม่ใช่นะแบบอะไรอย่างนั้นนะ
เออ
อืมคือถามมาเลยว่าหวังอะไรคิดอะไรอยากได้อะไร ก็บอกมาให้ชัดเจนนะคะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ นะ มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม นะ
อาจารย์ท็อปมีอะไรจะเสนอไหมอาจารย์ท็อปดูดวง ดูดวงอะไรบ้างคะดูดวงไพ่ยิปซี เรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ
เอาเป็นว่าใครจะลงนะ
การเดินทางการศึกษานะคะ
คือใครจะลงนะหน้าทองเสริมดวงเสริมราศีหรือพิธีกรรมต่างๆหรือจะเปิดร้านเปิดรวงเปิดกิจการเสริมดวงผมจะบอกอย่างหนึ่งนะ อาศัยโชคชะตาเก่งกาจอย่างเดียวไม่พอนะต้องมีการลงนะหน้าทองเสริมดวงเสริมราศีนะ การจะเสริมดวงเสริมราศีผมบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วมันเป็นความลับนะของคนที่แบบว่าเขาต้องการงานสำเร็จจริงๆไม่ใช่แบบว่ามานั่งคิดกันแล้วมันไม่สำเร็จสักที เพราะส่วนใหญ่การลงนะหน้าทองเสริมดวงเสริมราศีเป็นวิชาศาสตร์สูง นะ มาครับ
ศาสตร์สูง
เป็นศาสตร์สูงศาสตร์สูงในที่นี้ก็คือเป็นศาสตร์ที่คนปกติเขาไม่สนใจกันอ่ะ
มาแล้ว แชร์แล้วค่ะน้ำพี่เอกรู้สึกไงกับเราคะ
พี่เอกนะ ไม่แน่นอนอ่ะ
รู้สึก
อารมณ์ไม่ค่อยแน่นอน
รู้สึกเขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วแต่อารมณ์นะอารมณ์แปรปรวน
อืม นะ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไหมนะ
อารมณ์ไม่แน่นอนผมบอกแค่นี้
เอออารมณ์ไม่แน่นอนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
นะ อารมณ์ไม่แน่นอนนะ
ไม่คงที่อะค่ะ ถามว่าถ้าเกิดเขา
กี่นาทีแล้ว
เป็นเรื่องชู้สาวเขาก็อาจจะผิวเผินอะไม่ได้ลงลึกกับเราอะค่ะ ไม่ได้ลึกซึ้งกับเราอะมาผิวเผิน
นะ กดไลค์ก็ไม่ค่อยจะมีนะแชร์ก็ไม่ค่อยจะได้ นะกดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ
ค่ะ
ยุคฝืดเคืองนะยุคข้าวยากหมากแพงยุคอาหารแพงนะต่อไปข้างหน้า
แต่เมืองไทยก็ยังดีกว่าหลายประเทศนะคะเพราะมีอาหารขายตลอด
มีกินทั้งวันทั้งคืนนะไม่นี่แต่ปีนี้ผลผลิตอาจจะล้นตลาดเพราะว่าปัญหาคือส่งออกไม่ได้นะ
ล้นตลาดเหรอ
มีโอกาสสูง
นี่ของก็ต้องถูกดิ
ของมันเหมือนจะถูกอะแต่จริงๆมันหลายหลายอย่างมันแพงขึ้นเองโดยธรรมชาติ
แต่หลายๆอย่างก็ถูกลงนะ ร้านหมูกระทะอะ
ก็สุดแล้วแต่
แต่เราก็ไม่กินอยู่แล้วหมูกระทะ
นะ มันกินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
นะก็จะไปกินได้ยังไงแล้วมันเป็นข้อตัวเสริมมะเร็งขึ้นไปแล้วทุกวันนี้หมูกระทะ
มันไหม้อะ
มันไหม้แล้วมันก็แพงด้วย แต่นี้ไม่มีเดี๋ยวไปซื้อกระทะมาแล้วทอดเองกินเองดีกว่า
โอ
มันกว่า
้ยต้องมาหั่นหมูหั่นอะไรหั่นอะไร
นะ ม
เป็นชิ้นๆอ๋อเหรอหรือว่าจะซื้อ
ีขายสำเร็จรูป
MK มาล่ะ
ซื้อแพ็คมาเลยนะมาเอา
จริงๆ
ไม่มีผู้แชร์นะครับไม่มีผู้แชร์
ต้องแชร์ก่อนนะคะแล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะขอมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะคะถ้าแชร์แล้วไม่มีผู้แชร์มันอาจจะหมายถึงว่าคุณแชร์ไปในกลุ่มที่เขายังไม่อนุมัติโพสต์หรือคุณแชร์ไปแล้วคุณไม่ได้แชร์สาธารณะนะคะ แชร์สาธารณะด้วยนะคะ
มาแล้วเอามา
แชร์ลงกลุ่มแล้วค่ะตู่ค่ะแฟนโอ้โห แฟนมีคนอื่นไหมคะทะเลาะกันเขาจะกลับมาไหมคะ
อ๋อไม่ดูครับ คือเอาเป็นว่าทะเลาะกันเขาจะกลับมาไหมผมตอบแค่นี้แต่ไอ้เรื่องมีคนอื่นคุณไม่ต้องมาถามเราเราไม่ตอบนะเขาหนักใจที่คุยกับคุณนะตอนนี้3 วันเนี้ย จริงไหม
มันมีปัญหาหึงหวงกัน หนักหนาสาหัสแบบว่าแบบ รู้สึกเหมือนหนักใจอ่ะ
เขาหนักใจเขายังไม่กลับมาหรอก
เหมือนท้อเหมือนท้อเหมือนเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
เขาไม่พร้อมจะคุยกับคุณหรอกนาทีเนี้ย
เอาไว้อารมณ์เย็นๆค่อยคุยกันก็ได้นะคะ
นะ
ให้มันรู้สึกดีก่อนแล้วค่อยคุยกันก็ได้นะคะ
เขาไม่พร้อมจะคุยอารมณ์เขามันหนัก
แล้วมาถามเราว่ามีคนอื่นไหมเนี่ยเราไม่ตอบเลยล่ะเรื่องแบบเนี้ย
เราไม่ตอบ เพราะว่ามันคือ
แต่ถ้าถามว่าจะได้คืนดีกันไหมจะตอบให้ อะไรเหรอ
เวลาคุณไม่ทะเลาะกันน่ะ
8 นาที
เราถ้าคุณไม่ทะเลาะกันน่ะเราอาจโดนด่าเราถึงไม่พูดนะเรื่องว่ามีคนอื่นหรือไม่มีเราไม่พูด
เพราะว่าถ้าเกิดบอกไปปุ๊บเฮ้ยเขามีเว้ยแล้วแบบเขาทะเลาะกันน่ะแล้วแฟนถามรู้มาจากไหนแล้วใครบอก อ๋อหมอดูบอกหมอดูคนไหนอ๋ออาจารย์โอ้อาจารย์ท็อปบอกมีคนอื่นเนี่ย
อ๋อไม่ดูไม่ดู
ตายเลยละชื่อเสียงนะคะ
อืม พังหมดอ่ะพังหมดอ่ะอืม
เสียหาย เคยมันเคยผ่านมาแล้วตรงนั้นที่ว่า เขาแชร์ไปแล้วแท็กแฟนแล้วบอกนาทีนี้ให้ไปเปิดฟัง
ผมจึงไม่
อันนี้พูดเลยอาจารย์โอ้อาจารย์ท็อปกำลังด่าเขาเลยบอกกำลังแบบโอ๊ยแฟนเจ้าชู้มันนิสัยโน่นนี่นั่นโอ๊ยตายแล้ว
นี่นะ เลิกแล้วเลิกแล้วนะอยู่มานานอยู่มาเป็น10
ตายแล้ว
ปีแล้วนะ เอาละถ้ามีใครอยากจะดูต่อก็ไปดูข้างหลังแล้วกันนะรู้สึก ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook โอ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ครับ ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป
อ้าว
นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 061 9922 64 0849266658 ID LINE AJTOP16 คือคุณถามแล้วแล้วคุณจะถามอีกหาอะไรนะครับ
เมื่อกี้เราตอบให้แล้วยัง
ตอบไปแล้วเพราะเราบอกแล้วไงว่าเขาตอบคนละหนึ่งคำถามถ้าคุณอยากดูกับเรามากๆคุณมาถามเราข้างหลังเลยดีกว่านะเสียค่าครู
เนี่ยอย่างเงี้ยแหละพอเขาถามมาสองคำถามเงี้ย
ขอพร้อมโอนก่อนดู
เราเลือกตอบให้เขาก่อนนะเขาไม่ดังเขาไม่พอใจเขาจะอยากถามอีกคำถามหนึ่ง
ไม่ดูครับ
เราก็ต้องรอก่อนว่าอ้าวอยากรู้คำถามไหนมากที่สุดให้ถามมาแค่หนึ่งข้ออย่างเงี้ยค่ะ
เอาละหมดเวลาแล้วนะชื่ออะไรชื่อแชร์แล้วความรักโสดจะมีคนเข้ามาไหมวันอ่ะมา
อืม
มีคนสนใจคุณเยอะนะคุณวันนะ
ไหน
นี่ข้างล่างไง จารย์โอไม่ค่อยเข้าออกไง จารย์โอไม่ค่อยกดเข้ากดออกก็ไม่ค่อยเห็นอาจารย์ท็อปกดเข้ากดออก
มันมองไม่เห็นนะไม่เห็นโจทย์
มันไม่รันให้เครื่องรุ่นใหม่มันไม่รันให้ นะ อ่ะคุณวัน
จะมีคนเข้ามาไหมคะวันไหนดูดิ ไหนดูดิมาโสดดูดิมีไหม
มีคนสนใจเยอะ
เออ เขาบอกว่าไพ่เป็นไพ่แบบผู้หญิงที่แบบเพียบพร้อมเลยนะ น่าจะมีคนชอบคุณละค่ะนะ
อ่ะไปแล้วนะครับนะหมดเวลาละ